โอเคอ่ะซูมเลย
หลานเป็นควายเดี๋ยวแม่ซื้อมะพร้าวไปแม่บ่นพ่ออยู่แม่ไปก็ไม่เอามะพร้าวไปให้ลูก
อันนี้เป็นเคสให้ลูกค้าถือให้เนาะ มันแบบว่าบางครั้งมันไม่ถึงใจคนดูอย่างเงี้ย
ซื้อมะพร้าวไว้
อันนี้คือ
ลูกค้าจะอีสรุปแล้วเขาตอบผู้หญิงผู้ชายเมื่อวาน
ช่างไม่มีชวนช่วยถือให้ ลูกสาวทำผม
แม่ซื้อทองให้10 บาทวันเนี้ยรู้ว่าหลานเป็นผู้หญิง ให้ตายเถอะจริงจัง อย่าบอกว่าถูกไอ้ฉันจะซื้อทำไม หมานี่ก็ไม่ให้แล้วหมา หมาชัดๆเลยแม่เจอแล้วหมาชัดๆเลย
เอาเลยเนาะ
ค่ะ
ซูมได้อีกนะ
จริงหลานมาผู้หญิงจริงๆ
เห็นป่ะ
เอาให้ชัดๆเลย
ตัวอะไรวะนะ
เอาข้างนี้ก่อนนะ
โอ้ นี่ครับ เริ่มเป็นหมาแล้วเราอ่ะ
มันเป็นร้านเสริมสวยบางทีมันก็ต้องจอแจบ้างนิดนึง
เอ๊ะมันหลานคอยาว
เราห้ามให้ใครคุยไม่ได้
จีบในโทรศัพท์มาทำไมคอยาวจังลูก อ๋อ แล้วตกลงแล้วจิ๊บได้แม่ไปรับวันเสาร์ที่28แล้วอาทิตย์ที่29
ไม่ได้ ไม่รู้
เออเสาร์28เออศุกร์28เสาร์28ลูกอาทิตย์29ไม่ใช่เหรอ ว่า
อันนี้ลูกค้าปวดอยู่แล้วนะ แต่ไม่ได้เป็นแผลฉกรรจ์อะไร
ก็เสาร์ที่ 28ใช่ไหมที่แม่จะไปรับหลานอ่ะ
ลูกค้าปวดอยู่แล้ว นี่อันนี้แน่นอน
เพราะว่าอาทิตย์ให้มารับก่อนเขาไม่ให้หลานไป
ต้นตอของเขาคือการเล็บมันยาวออกมาแต่มันกดลงไปข้างล่าง
ไม่เอาหลานไป หลานมารอเขาที่นี่
มันเลยทำให้ปวดนะ
โอเค
อันนี้นี่ได้แน่นอน เดี๋ยวจะดูว่ามันลึกขนาดไหน
เสาร์28
นี่
วันนี้เท่าไหร่22 23 24กันยายน26
อันนี้นะ
27 28 ศุกร์29เสาร์เราจะไปรับวันศุกร์เหรอลูก
ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูชี้แจงก่อนตัวนี้นะที่ทิ่มเขา ส่วนมากจะไม่มีใครล้วงแล้วออกมาได้ ข้างบน
ฮัลโหล
เอาออกได้ แต่ส่วนมากไม่มีใครเอาข้างล่างออกมา มันก็เลยทิ่มกดเขาอยู่แบบนั้น
แล้วฉันเอามะพร้าวไปลูกกิ๊บ
อืม
สงสารหมาตัวนี้จังเลย
ไม่ใช่ว่าเราเก่ง
หลานสาวอ่ะ
แต่คือเราเอาออกแบบ
หมาเอ้ย
ทะลุทะลวง
ไม่คุยกับย่า โป้งโป้งโป้งไม่มองเลย การ์ตูน
อ่ะ อีกข้างหนึ่งถ้าพร้อมบอก
เอาไปเนี่ยย่าเอ๋ย่าเอ๋ดีครับ
หยุดก่อนไหมคะ
ฮะ
หยุดไหม
ไม่ต้อง เดี๋ยวเอาต่อเลย มาซูมใกล้ๆเลย พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ไก่ย่างอร่อยไหม
อร่อย พร้อมแล้วค่ะ
เอาไหมเนาะ
เอาเลยจ้ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อืม
ถ้ามาเกิด มีโรคหัวใจปะ
<laughs> ไม่มี
โอเค
อืม
มันแข็ง มันแข็ง มันเหนียว มันบอกไม่ถูกเลยอะ
ใครซื้อให้หนูอะลูก โอ้โหชี้ของใครครับ
ดูลูกค้า นั่ง
ต้องอัดท่าลูกค้าด้วยป่ะ
ฮัลโหล
จะเอาขึ้นแล้วนะ
ปู่ขับรถไปเนี่ยลุงละไม่อยู่
มาค่ะ
มันลึกเนี่ยเห็นปะนะ
อยู่พัทยา เดี๋ยวกลับบ้านมาวันใหม่ให้ปู่คุยด้วยแกเหนื่อย
ดูสังเกตดู เหล็กทิ่มได้เลย
โอ้โห
ชื่นใจไหมลูก ย่าชื่นใจ
เนี่ย มีเคยใครเอาขึ้นแบบนี้ไหม
ใจหน่อยดิ ย่าชื่นใจหน่อยดิ
อันนี้มันจะกลับ
ชื่นใจ
คือกลับไปแล้วมันจะไม่ปวดนะก็รักษาแผลเอาแต่จะไม่เป็นไรแล้วจะไม่ปวดไม่อะไรแล้วนี่คือรักษาหาย
นะ สีเงิน
เพราะว่า
ถึงคุณย่าเลย
ลูกค้าปวดตรงกกถูกปะ
ใช่
เราก็ต้องเอาออกตรงช่วงนั้น
คุณย่าเลยเหรอ
เพราะว่าเล็บส่วนที่มันเกิดออกมามันไปทิ่มเขา ก็เลยเจ็บนี่แล้วมันก็จะเกลี้ยงแบบนี้
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวกลับบ้านให้ปู่เขาหาให้ปู่บอกคิดถึง
อันนี้ลูกค้ามาจากอยุธยานะคะใช่ไหม
อยู่ร้านเสริมสวยใกล้ๆเสียงดังจ้าจ้าลูกแค่นี้ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากจ้าไปเลย